โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็ออกมาไลฟ์ยามเย็นนะฮะ เพราะว่า มีเรื่องเล่าที่น่าสนใจมากนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ก็ขอเกริ่นกันว่าเนื้อหา หัวข้อวันนี้ก็คืออะไรนะฮะ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่อง ให้แตกเป้าหมายใหญ่ๆเนี่ยให้เป็นเป้าหมายย่อยๆ เวลาที่เราท้อนะครับ เพราะว่าเวลาเรา ตั้งเป้าหมายเนี่ยแล้วเราไปโฟกัสที่เป้าหมายใหญ่ๆเนี่ย แล้วมันไปไม่ถึงสักทีเนี่ยมันจะทำให้เราเหนื่อยทำให้เราท้อเรา เราก็หยุดที่จะทำสิ่งนั้นนะครับ นะวันนี้ก็จะ เอามาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังซึ่งเป็นประสบการณ์จริงๆนะฮะ ที่เจอมากับตัวเองเมื่อเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ จากการเดินทางไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะไปที่ ถ้ำพญานครนะครับก็ได้เรียนรู้บทเรียนแห่งชีวิตอันนี้นะฮะเรียกว่าเป็นเป็นเรื่องราวที่อินมากเลยที่จะมาเล่าให้ท่านฟังในวันนี้นะครับ ก่อนที่จะเล่าให้ท่านฟังเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ไปให้เพื่อนๆที่ ในกลุ่ม นะฮะ จะได้ได้รับรู้รับทราบ ร่วมกันนะครับ โอเคเสียงชัดเจน เดี๋ยวขอแชร์แป๊บนึงนะครับ รอเพื่อนไปด้วย อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยแชร์ฮะคุยเลยดีกว่านะครับ ก็เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยวันหยุดยาวนะครับวันหยุดยาวสิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสเดินทางไปที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะก็ได้เดินทางไปท่องเที่ยวหลายที่นะ ไปที่ อำเภอบ้านบ้านกรูดหาดบ้านกรูดก็ไปพักนะไปวัดไปอะไรหลายที่นะแล้วก็จุดหนึ่งที่ได้เดินทางไปก็คือ ไปที่ อุทยาน สามร้อยยอดเขาสามร้อยยอดซึ่งสวยงามมากนะครับ ก็ มีจุดหนึ่งซึ่งเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คของที่อุทยานเขาสามร้อยยอดนี่เลยนะฮะ อ่าก็คือถ้ำพญานครนะครับ ก็เห็นแต่ในรูปนะฮะคือในถ้ำพญานครเนี่ยจะเป็นถ้ำที่อยู่ลงไปในหุบเขานะฮะแล้วก็มี พระที่นั่งที่เรียกว่าพระที่นั่งคูหาสวรรค์นะครับซึ่ง รัชกาลที่ห้าท่านได้ทรงสร้างไว้นะในคราวที่ท่านเสด็จประพาสไปไปที่จุดนั้นนะครับ คราวนี้เราเห็นแต่ในรูปเนี่ย เราก็นึกว่ามันไปง่ายนะ ก็เลยตั้งใจอย่างแน่วแน่เลยว่าเฮ้ยมาประจวบครั้งนี้จะต้องไป ถ้ำพญานครให้ได้นะก็เลยขับรถไปกับ ภรรยานะครับก็ไปถึงถ้ำพญานคร ก็เป็นอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติก็ไปถามเขานะครับบอกว่าเอ๊ะอยากจะไปถ้ำ พญานครเนี่ยจะต้องทำอย่างไรนะฮะเขาบอกว่าจะต้องเดินข้ามเขาไปสองลูกนะครับ นะฮะใช้เวลาประมาณ เกือบสองชั่วโมงแล้วพอไปถึงที่ที่ถ้ำเนี่ยซึ่งอยู่อีกอีกคือมันเป็นอยู่อยู่ชายทะเลนะครับ ถ้ำเนี่ยก็อยู่อีกหาดหนึ่งจะต้องเดินขึ้นไปอีกประมาณชั่วโมงครึ่งนะฮะ ระยะทางไม่ไกลฮะประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยสามสิบเมตรแต่ว่าทางที่ขึ้นไปเนี่ยมันจะเป็นทางชัน ประมาณสี่สิบห้าองศานะฮะเพราะฉะนั้นการเดินขึ้นไปเนี่ยมันจะเหนื่อยมากนะถึงแม้ระยะทางมันจะไม่ได้ไม่ได้ไกลไม่ได้อะไรมากมายนะครับ นะฮะ โอเคนะฮะ ก็ ผมก็ตัดสินใจนะฮะไม่เดินนะครับไม่เดินข้ามเขาสองลูกเพราะว่าดูจากสังขารทั้งของผมและของภรรยาเนี่ยเดินข้ามเขาสองลูกใช้เวลาสองชั่วโมงเนี่ยคงคงจะ เหนื่อย น่าดูเลยนะฮะ ก็เขาบอกมีวิธีอีกวิธีหนึ่งก็คือนั่งเรือไปนะฮะก็เสียเงินสี่ร้อยบาทนะสองคนนะฮะ ไปไปสองร้อยกับสองร้อยก็คล้ายๆเหมือนเหมาเรือก็เลยตัดสินใจไม่เดินสองชั่วโมงนะฮะก็ ใช้วิธีการนั่งเรือไปนะพอนั่งเรือไปถึงหาด หาดที่เป็นจุดที่จะไปสู่ถ้ำพญานครเนี่ยก็ใช้เวลาแค่ห้านาทีเองจากสองชั่วโมงนะฮะเหลือห้านาทีแต่ไอ้ความวิบากเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ การเดินข้ามเขามันอยู่ที่การเดินขึ้นไปที่ถ้ำนะซึ่งมันจะต้องเดินขึ้นไปเนี่ย ความชันประมาณสี่สิบห้าองศาเกือบ ครึ่งทางอ่ะกว่าจะเป็นทางลาดเนี่ยก็หอบหอบแฮกๆเลยนะฮะ คราวนี้ เป้าหมายเข้าสู่เนื้อหาที่จะคุยกันวันนี้นะเป้าหมายก็คือ เราต้องการผมต้องการเดินทางไปที่ถ้ำพญานครเนี่ยซึ่งระยะทาง สี่ร้อยสามสิบ เมตรแต่ชันมากนี่คือเป้าหมายของใหญ่ของเรานะตอนแรกเราก็เอ้ย ไปต้องไปไปได้ไม่มีปัญหาสบายนะฮะ ปรากฏว่าเดินไปประมาณ สิบ ยี่สิบเก้าแรกก็เริ่มเริ่มแฮกแฮกแล้ว เริ่มเริ่มท้อแล้วยังไม่ทันไปถึงไหนเลยนะเดินอีกประมาณไปถึงประมาณอีกร้อยเมตรโอ้โหชันมากโหหอบเลยเหงื่อเนี่ยท่วมร่างกายเลยนะฮะ แทบจะถอดใจนะภรรยาต้องคอยเอาน้ำมาให้จิบจิบนะฮะยาดมยาดมอะไรครบถ้วนนะครับ ปรากฏว่า เริ่มจะถอดใจนะเมื่อไปถึงเกือบๆประมาณสักร้อยกว่าเมตร ก็เลยมาถามตัวเองว่า ถ้าเกิดเราไอสาเหตุที่เราเหนื่อยเนี่ยเพราะว่าเราไปโฟกัสกับเป้าหมายคือถ้ำพญานครซึ่งต้องไปถึงสี่ร้อยสามสิบเมตรเนี่ยซึ่งมันมันเหนื่อยมากนะครับ ก็เลยเปลี่ยนกลยุทธ์ใหม่ นะฮะ ก็ซึ่งเป็นที่มาของที่ผมเล่าให้ท่านฟังเนี่ยแหละคือเป้าหมายใหญ่ๆเนี่ย ให้ แตกเป็นเป้าหมายย่อยๆแล้วค่อยพิชิตมันทีละทีละทีละส่วนทีละส่วน ผมก็ปรับใหม่เลยนะฮะ จากที่มุ่งเป้าที่จะไปให้ถึงสี่ร้อยสามสิบเนี่ยอ่ะเอาทีละห้าเมตรเอาทีละสิบเมตรนะฮะ พอเดินไปห้าเมตรเนี่ยเหนื่อยเอาพัก สูดลมหายใจให้ให้ให้ร่างกายสบายจิบน้ำหน่อยอ่ะแล้วก็ไปต่ออีกสิบเมตรนะฮะ ทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆโดยที่ไม่สนใจแล้วว่ามันจะไกลแค่ไหน สักพักหนึ่งฮะ เราก็เดินมาถึงจุดที่เข้าปากถ้ำ พญานคร ฮะสาระสำคัญที่ผมเอามาเล่าให้ท่านให้เพื่อนๆฟังเนี่ยคืออะไร นะก็คือชีวิตของคนเราเนี่ยนะฮะ เวลาเราเจอเวลาทุกคนเนี่ยอยากจะทำอะไรต้องอยากบรรลุเป้าหมายนี่เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมชาติของคนทุกคนนะ ยิ่ง แต่ว่าเป้าหมายเนี่ยมันก็มีเป้าหมายเล็กเป้าหมายใหญ่ก็แล้วแต่ แต่ละคนจะจะตั้งไปใช่ไหมครับ แต่คนที่ตั้งเป้าหมายใหญ่เนี่ย พอเราโฟกัสนึกถึงเป้าหมายเนี่ย มันเป็นเป้าหมายใหญ่หรือว่าเป็นเป้าหมายที่ยากเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลาในการที่จะไปถึงในการที่จะบรรลุเป้าหมายนั้นนะครับ มันก็จะทำให้เรารู้สึกถามตัวเองอยู่ตลอดว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะถึงสักทีเมื่อไหร่จะบรรลุเป้าหมายสักทีถามบ่อยๆเนี่ยมันจะเริ่มท้อนะฮะ พอมันพอมันถามบ่อยๆเริ่มท้อบ่อยๆท้อมากขึ้นท้อมากขึ้นในที่สุดเนี่ยไปได้ไม่ถึง ครึ่งทางเลยครึ่งเป้าหมายเราก็เลิกล้มนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับคนส่วนใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผมเรียนรู้จากการเดินขึ้น ถ้ำพญานครที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนี่ยนะอุทยานเขาสามร้อยยอดเนี่ยมันเป็นบทเรียนของชีวิตที่ที่มันเหมือนกันในชีวิตจริงๆของเราเลยนะฮะ คือการที่เราตั้งเป้าหมายอะไรเนี่ยนะฮะ เราตั้งเป้าหมายใหญ่ๆยากๆเนี่ย เทคนิคที่การที่จะให้ไปถึงเป้าหมายโดยที่ไม่เครียดนะฮะ ก็คือให้เบรก ให้ให้แตกเป้าหมายออกเป็นย่อยๆเหมือนกับผมเป้าหมายใหญ่ในการขึ้นเขาพญานครเนี่ยสี่ร้อยสามสิบเมตรนะครับ ผมก็แตกย่อยไปทีละสิบเมตรสิบเมตรมันจะมีกี่อันไม่รู้ล่ะไปมาทีละห้าเมตรสิบเมตรเหนื่อยก็พักนะฮะนี่ก็คือเช่นเดียวกันชีวิตคนเรานะฮะไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายในเรื่องการงานการเงินนะฮะชีวิตครอบครัวนะฮะ อะไรก็แล้วแต่ในวงล้อของชีวิตที่มีแปดมิติเก้ามิติเนี่ย มันล้วนแล้วแต่ว่ามีความยากความง่ายอยู่ในสิ่งนั้นนะฮะ ถ้าเกิดเรารู้จักที่ ค่อยๆทำไปนะ คือการที่ค่อยๆทำเนี่ยคือ แตกเป้าหมายแล้วก็ค่อยๆพิชิตมันพิชิตมันพิชิตมันไปทีละทีละเป้าหมายย่อยๆเป้าหมายย่อยๆมันก็จะค่อยๆสะสมครับสะสมแล้วมันก็จะสำเร็จในวันหนึ่งนะฮะ อย่าไปตั้งเป้าหมายใหญ่แล้วโอ้โหไปโฟกัส กับมันซะจนแบบว่าเครียดโอ้โหเครียดมากเลยจนแบบท้อแท้เพราะว่าทำมันไม่ถึงนาทีอะทำมาวันหนึ่งเอาได้แค่นี้พอมองไปถึงปลายทางโอ้โหมันอยู่อีกไกลมากเลยนะฮะก็ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังว่าถ้าเกิดท่านรู้สึกท้อในชีวิตในการที่จะบรรลุเป้าหมายอะไรเนี่ยนะฮะก็ให้ท่าน จงแตกเป้าหมายย่อยๆแล้วก็ค่อยๆจัดการมันนะฮะใช้ได้กับทุกเรื่องในการทำงานนะอย่างวันนี้นะฮะผมเนี่ยต้อง เผชิญกับปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆมากมายนะต้องทำงาน เลี้ยงชีพทำโครงการอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหแต่ละโครงการมีอุปสรรคมีปัญหาต่างๆนะฮะพอคิดไปถึงปลายทางเนี่ยบางทีเราก็ท้อเหมือนกันนะขนาดเราอายุอานาม เข้ามาครึ่งค่อนคนแล้วเนี่ยห้าสิบจะจะแซยิดในอีกไม่กี่ปีเนี่ยบางทีเราก็ทำงานเราก็รู้สึกท้อเหมือนกันแต่ว่าท้อไม่ได้นะครับ ท้อได้แต่ต้องรู้จักบริหารความสิ่งเหล่านี้นะฮะนั่นก็คือเทคนิคที่ผมเอามาเล่าให้ฟังก็คือการ แตกเป้าหมายให้เป็นเป้าหมายย่อยๆนะครับ นะฮะเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็ มีอะไรจะแลกเปลี่ยนก็ ถามได้คุยกันได้นะครับใครที่เคยมีประสบการณ์ ในการที่เจอกับปัญหาใหญ่ๆแล้วโอ้โหรู้สึกท้อมากเลยรู้สึกว่า ไม่ไหวแล้วเว้ย ต้องขอถอยก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ผมก็ขอแนะนำว่า ให้เอาเทคนิคนี้ไปใช้นะครับ ให้แตกเป้าหมายไปย่อยๆแล้วค่อยๆจัดการมาทีทีละส่วนทีละส่วนนะฮะเหมือนวันนี้ผม พยายามที่จะออกกำลังกายนะฮะเพื่อที่จะให้ร่างกายมันสดชื่นให้มันแข็งแรงก็ตั้งเป้าหมายไว้เฮ้ยต้องเดินสิบรอบสิบรอบคอนโดที่ผมอยู่เนี่ยก็ประมาณ สี่ห้า กิโลเมตรนะพอคิดถึงสิบรอบทีก็เฮ้ยความขี้เกียจเริ่มถามหาก็ไม่ค่อยอยากจะเดินก็เลยไม่ไม่ไม่มองสิบรอบอ้าวมองทีละครึ่งรอบพอเดินครบถึงครึ่งรอบแล้วแล้วก็ดีใจเฮ้ยได้ครึ่งรอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยนี่ฮะคือชีวิตของคนเรามันเป็นอย่างเงี้ยแหละก็คือ เวลาจะทำอะไรใหญ่ๆอย่าใจร้อนค่อยๆไปค่อยๆสะสมความสำเร็จ แล้วมันจะถึงเป้าหมายโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยนะเหมือนผมขึ้นถ้ำพญานครนะโหไปเร่งรัดเร่งร้อนมานะเดี๋ยวจะเป็นลมเป็นแรงไปก็ค่อยๆขึ้นนะฮะทีละห้าเมตรสิบเมตรนะครับ เอาไปใช้ได้กับทุกมิติในชีวิตนะฮะเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรก็เหมือนกันนะก็ค่อยๆแก้ จะแก้ปัญหาอะไรก็อย่าไปโอ้โหเร่งรัดให้มันต้องเสร็จวันนี้พรุ่งนี้นะฮะมันไม่มีชีวิตเนี่ยมันไม่มีอะไรที่ที่ที่ง่ายหรอกนะฮะแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรที่ยากเกินความสามารถของเรานะฮะ คือถ้าเกิดเราท้อตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ยเราเราคิดว่าเราทำไม่ได้เนี่ยมันก็ไปไม่ได้ตั้งแต่แรกแต่ถ้าเกิดเราคิดว่าเฮ้ยไปได้แต่ค่อยๆไปนะมันก็ไปได้แล้วมันก็จะบรรลุผลสำเร็จนะครับชีวิตผมที่มาถึงปัจจุบันเนี่ยนะฮะ ผ่านความปัญหาต่างๆมาเนี่ยก็ล้วนแล้วต้องใช้เทคนิคเหล่านี้แหละที่ฝ่าฟันนะฮะเป็นมาตั้งแต่บอยเสิร์ฟอาหารนะฮะเป็นพลทหารเป็นอะไรเป็นมาหมดละนะฮะกว่าจะมาถึงวันนี้ก็ใช้สิ่งพวกนี้นะฮะเอามาในการที่จะต่อสู้ชีวิตนะครับ โอเคครับวันนี้ก็อาจจะเป็นไลฟ์สั้นๆที่ คิดว่ามันมีประโยชน์มากนะฮะเพราะว่า วันนี้ผมเจอกับเรื่องท้ออะไรหลายๆอย่างแต่ผมก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคนะฮะ ไอ้เทคนิคหนึ่งที่ผมมาใช้ก็คือการแตกเป้าหมายย่อยๆเนี่ยเป้าหมายใหญ่ๆเนี่ยแตกก็มันเป็นเป้าหมายย่อยๆแล้วก็ต่อสู้ฝ่าฟันมันไปนะครับก็เอามาฝากเพื่อนๆในค่ำ ในเย็นวันอังคารนะฮะ น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดท่านฟังแล้วท่านก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้นะครับผมคิดว่าเป็นประโยชน์อย่างแน่นอนนะเพราะว่าทุกคนเนี่ย โดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยในในช่วงที่เราอยู่ในโควิดเศรษฐกิจตกต่ำนะน้ำมันแพงไอ้นู่นก็แพงไอ้นี่ก็แพงเนี่ย เรายังไงแต่ว่ายังไงเราก็ต้องดำรงชีวิตอยู่เราก็ต้องต่อสู้ฝ่าฟันไปต้องต้องไปสู่เป้าหมายให้ได้เพราะนั้น ช่วงเวลานี้แหละครับเป็นเทคนิคพวกนี้เหมาะที่จะเอามาใช้ในชีวิตเป็นอย่างยิ่งนะผมก็ขอแนะนำเลยนะฮะ recommend เลยนะถ้าเกิดผมผมเป็นหมอลักษณ์ผมก็จะขอฟันธงเลยนะฮะว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่ เอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้รับรู้รับทราบในเย็นวันนี้นะโอ้โห โอเคมีเพื่อนๆเข้ามาท่านหนึ่งนะครับ ทักทายมาท่านหนึ่งนะฮะ คุณธิดาพรนะฮะ ขอบคุณมากนะครับอ๋อคอมเมนต์นะไหนคอมเมนต์อะไรมานะเดี๋ยวขอดูหน่อยนะฮะ เราก็คุยกันสบายๆนะครับ ไม่ได้ออกมาไลฟ์นานเลยนะฮะเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาครับตอนนี้มีเวลาตอนไหนว่างก็ ก็จัดไปเลยแล้วกันนะฮะโอเคโอ้โหมีเพื่อนเข้ามา แปดคนดีใจมากนะฮะ นะครับ คุณธิดาพร ให้หัวใจมาหนึ่งดวงโอ้โหขอบคุณมากเลยครับ thank you very much นะขอให้คุณธิดาพรเนี่ยมีพลังใจพลังกายพลังใจในการต่อสู้ชีวิตเยอะๆเลยนะครับนะฮะวันนี้ก็ ออกมาตอนเย็นนะครับ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังโอเคก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ก็ คิดว่าน่าจะออกมาได้ทุกวันน่ะถ้าเกิดไม่ไม่ไม่ระบุเวลานะเพราะว่าระบุเวลาทีไรเนี่ยผมจะทำไม่ค่อยได้นะเพราะว่าเนื่องจากภารกิจงานอะไรต่างๆเนี่ยมัน เยอะแยะมากมายมหาศาลนะครับ ก็จะใช้เนี่ยเวลาว่างตอนไหน ก็ไลฟ์เลยนะนึกอะไรได้ที่เป็นประโยชน์ก็จะเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปในอีกประมาณสักเดือนหน้าเนี่ยผมก็จะมีพวกหลักสูตรออนไลน์ เกี่ยวกับเรื่อง เอ็น แอล พี ที่กำลังทำขึ้นมาใหม่เนี่ยก็ก็เดี๋ยวจะมาแนะนำเมื่อทำเสร็จนะครับ คุณ มีใครเข้ามาอีกนะฮะ โอเค แป๊บนึงนะครับทักทายเพื่อนๆหน่อย เนี่ยเน็ตมันก็ช้าเหลือเกิน อ่าคุณ อ่ามะละนะครับสวัสดีครับคุณมาละอเนกบุญนะฮะ นะฮะโอเคดีใจมากมาเยี่ยมเยียนกันนะฮะ คุณธิดา พรนะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนค่ะโอ้เยี่ยมมากเลยครับคือยิ่งเรา ให้เราเป็นผู้ให้เนี่ยเราก็ยิ่งได้นะฮะเคยได้ยินนะฮะสุภาษิตที่เขาพูดว่าผู้ให้ย่อมเป็นที่รักนะฮะเมื่อเราให้เนี่ยโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนเรามีความปรารถนาดีกับผู้อื่นเนี่ยสิ่งเหล่านั้นจะย้อนกลับมาหาเราครับเพราะนั้นเป็นสิ่งที่ดีมากเลยครับคุณธิดาพรนะฮะแล้วก็ คุณมาละนะฮะคุณมาละบอกว่าสู้ๆนะคะครับผมสู้ตลอดครับนะ <laughs> ชีวิตต้องสู้นะฮะ ไอ้มดแดงทาเคชินะครับ โอเคนะฮะ เอาละครับวันนี้ก็ คงจะประมาณนี้นะฮะเป็นไลฟ์แบบ ไม่ได้มีปี่มีขลุ่ยเลยโผล่มาแวบๆเหมือนนินจานะฮะ แต่ต่อไปก็จะพยายามมาให้ได้ทุกวันนะครับอาจจะมาสิบนาทียี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงหรือว่าชั่วโมงหนึ่งแล้วแต่ว่ามีเรื่องอะไรที่ที่ไปเก็บไปเห็นมาในแต่ละวัน ที่ที่รู้สึกเอ้ยเรื่องนี้มันใช่เลยเนี่ยต้องมาบอกกล่าว เล่าสิบให้กับเพื่อนๆได้รับรู้รับทราบแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ในชีวิต ก็จะจะได้ประโยชน์นะฮะในการดำรงชีวิตในยุคโควิดที่อะไรมันฝืดเคืองเหลือเกินนะฮะโอเคนะฮะวันนี้ผมก็คง ขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้นะฮะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะครับ จะมาทุกวันให้ได้นะฮะปฏิญาเลยจะมาทุกวันแต่มาไม่เป็นเวลานะครับก็ติดตามมาแล้วกันนะฮะ ท่านที่เข้ามาก็ ช่วยแชร์นะฮะ ให้ผมด้วยนะจะได้แบ่งปันสิ่ง ไอเดียประโยชน์ประสบการณ์ชีวิตการ อะไรนะ เทคนิคในการที่จะทำให้เราไม่ท้อกับชีวิตเนี่ยนะครับแบ่งปันไปนะฮะเพื่อนๆท่านคนที่ท่านรักได้รับรู้รับทราบก็จะเป็นเป็นอานิสงส์เป็นบุญกุศล กันไป มากๆขึ้นนะฮะ โอเควันนี้ก็คงจะ ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ พบกันใหม่ครับ